สวัสดีนะทุกคน คือว่าวันนี้เราจะมาสอนตัดคลิปอะ จะมาสอนทำคลิปให้มันมีเสียงเหมือนใน TikTok กดตรงขั้นแรกต้องเข้าไปในที่ YouTube กดเข้าไป YouTube ค่ะ พอกดเข้าไปใน YouTube ก็รอแป๊บ รอแป๊บนิดนึงอะ รอนิดนึงนะคะ เราจะให้มันมีเสียงเพลงด้วย ก็กดช่องตัวเองเลยค่ะ กดเข้าไป พอกดเสร็จก็กดดูช่องค่ะ กดดูช่อง แล้วก็กดปุ่มบวกด้านล่างค่ะ ปุ่มบวกด้านล่าง แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วถ้าทุกคนจะทำ TikTok อะ เป็นไงคะ เนี่ยแล้วทุกคนก็กดเสร็จนะคะ กดเสร็จ เนี่ย แล้วก็มันจะโหลดอย่างนี้เลย จะโหลดอย่างนี้เลย ก็รอแป๊บ รอแป๊บนะคะ ทุกคน รอนะ รอ รอ รอแป๊บเดียว มันจะโหลดเลย รอแป๊บนะคะ รอแป๊บเดียวเลย ไม่นานมาก มันก็จะโหลดมาเลย ก็รอแป๊บ รอไป รอแป๊บเลย นิดเดียวเองนะ รอไม่นานมาก แล้วทุกคน แล้วเราขอตัดภาพไปเลยละกัน เพราะมันรอช้า ติ๊กถูก ติ๊กถูก นี่ค่ะทุกคน แล้วมันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วให้ทุกคนกดใส่เสียงด้านบน ใส่เสียงอ่ะ มันจะเป็นรูปเพลงอ่ะ กดเข้าไปนะ แล้วก็เลือกเพลงที่ทุกคนอยากได้ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเลยละกัน นี่นะทุกคน พอเลือกเพลงเสร็จอะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน พอเลือกเพลงเสร็จ ทุกคนก็กดเพลงที่ทุกคนอยากได้เลย เราจะเลือกเป็นเพลงนี้เลย แล้วทุกคนก็กดสีน้ำเงิน นี่นะคะ แล้วทุกคนก็กดถัดไป กดถัดไปนะ พอกดเสร็จทุกคนก็กดอัปโหลด อัปโหลดค่ะ กดอัปโหลด มีเพลง แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย